ช่วงนี้กลับมาติดตามชมข่าวกันต่ออย่างที่บอกไปนะครับกระทรวงคมนาคมออกมายืนยันครับบอกว่าประชาชนนั้นจะได้ใช้รถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางซื่อบางใหญ่นะครับในปี
ค่ะ
2557 ซึ่งตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการเวนคืนพื้นที่อยู่ครับ
ค่ะก็ต้องรอดูกันนะคะในเรื่องนี้เองค่ะนายโสภณ ซารัมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มีการตรวจเยี่ยมการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสีม่วงช่วงบางซื่อบางใหญ่นะคะซึ่งก่อสร้างคืบหน้าไปกว่า 20% แล้วค่ะเร็วกว่าแผน 2% นะคะและมั่นใจว่าประชาชนจะได้ใช้บริการในปี 2557 อย่างแน่นอนโดยกำลังเร่งเจรจากับประชาชนบริเวณเตาปูนค่ะซึ่งยังมีบางส่วนนะคะที่ยังไม่ยอมให้พื้นที่ก่อสร้างค่ะ
นอกจากนี้ครับคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบให้นำงบประมาณ 400 ล้านบาทที่รัฐบาลในสมัยนายสมัครสุนทรเวชอนุมัติไว้เพื่อศึกษาการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินวงแหวนตะวันตกบางซื่อหัวลำโพงนำใช้การดำเนินการก่อสร้างอีก 3 เส้นทางได้แก่สายสีส้มช่วงตลิ่งชันศูนย์วัฒนธรรมแก้ปัญหาการจราจรบนถนนรามคำแหงสายสีชมพูแครายมีนบุรีแก้ปัญหาการจราจรบนถนนแจ้งวัฒนะผ่านศูนย์ราชการและส่วนต่อขยายสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบุรณะคาดว่าจะจัดทำรายละเอียดเสร็จสิ้นภายในสิ้นปีนี้และเริ่มเปิดประกวดราคาหาผู้รับเหมาได้ครับ